สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวต้มยกทะเลค่ะ เมนูข้าวต้มมาเสิร์ฟกันแล้วค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกแดดออก และไหนจะโควิดที่กลับมาอีกเอาละเจ๊เลยหาเมนูข้าวต้มร้อนๆให้คนที่บ้านทานกันสักหน่อย กุ้งหมึกคือขนมาทั้งทะเลเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหมึกมาหั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำก่อนนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดีเมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดค่ะ ใส่หมึกลงไปได้เลย ใส่หมึกลงไปและลวกให้สุกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดใส่กุ้งที่แกะไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้โดนความร้อนจนทั่ว จากนั้นนำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อน ใส่กระดูกหมูลงไป ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซุปก้อน กระเทียม รากผักชี พริกไทย คนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีนะคะ กลิ่นหอมซุปกระดูกหมูมาก เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว เจจะตักกระดูกและส่วนผสมอื่นๆขึ้นมาเลย จะได้เหลือแค่น้ำซุป จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น กุ้งที่ลวกไว้ หมึกที่ลวกไว้ จากนั้นก็คนได้เลยนะคะ คนไปก็คือหอมมาก เมื่อเข้ากันดีแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ โรยผักชีหน่อย กระเทียมเจียวนิด ก็ยกจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวต้มยกทะเล ยกมาทั้งทะเลจริงๆเยอะมาก ทานกันทั้งครอบครัวเจรับรองว่ารสชาติกลมกล่อมและเด็ดมาก หรือใครจะปรุงแบบเจก็ได้นะ ใส่พริก น้ำตาล น้ำปลาหน่อย คลุกๆแบบก็ได้ทานรสชาติที่แซ่บขึ้นแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ ใครหิวก็ไปทำตามเจได้เลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ